ขอความรักความเมตตาปราณีจากเององค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประสบกับคณะผู้บริหาร ท่านผู้อำนวยการ ครู ผู้ปกครอง บุคลากร ตลอดจนเพื่อนนักเรียน โรงเรียนพิทยาพัฒน์ศึกษา และมุสลิมีนทุกคน วันอีดิลอัฎฮาคือวันที่ 10 เดือนซุลฮิจญะห์ของทุกปี ซึ่งในปีนี้สำนักจุฬาราชมนตรีได้ประกาศว่าวันอีดิลอัฎฮาตรงกับวันอาทิตย์ที่ 10 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ให้มุสลิมในประเทศไทยปฏิบัติศาสนกิจในวันดังกล่าว วันอีดิลอัฎฮาเป็นวันรื่นเริงหลังจากเสร็จพิธีฮัจญ์ภายใต้ความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กิจกรรมที่ควรกระทำในวันอีดิลอัฎฮาคือ กล่าวตักบีรในวันอีดิลอัฎฮา และวันตัชรีกอีก 3 วัน อาบน้ำเนื่องวันอีดิลอัฎฮา แต่งกายให้สวยงาม ละหมาดสุนัตอีดิลอัฎฮา ขออภัยซึ่งกันและกัน ทำทานหรือเลี้ยงอาหารกับบุคคลทั่วไป เยี่ยมเยียนญาติพี่น้อง เยี่ยมเยียนกุโบร์และขอดุอา เชือดกุรบานหากว่ามีความสามารถ เนื่องในวันอีดิลอัฎฮาที่จะมาถึงนี้ ดิฉันและเพื่อนนักเรียนทุกคน ใคร่ขอวิงวอนขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง มีริสกีมากๆ มีความยำเกรงและอีหม่านที่แข็งแกร่ง มีความสุขทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์